สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รัก พระวาจาของพระเป็นเจ้าของวันพฤหัสในวันนี้ เป็นพระวาจาที่พระเจ้าทรงเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ที่มีหญิงที่เป็นชาวต่างชาติหรือจะบอกว่าเป็นชาวต่างศาสนาก็ได้ ที่มาเฝ้าพระเจ้าซึ่งลูกสาวของเขาป่วยไม่สบาย อันนี้พระวาจาของพระเจ้าต้องการบอกกับเราทุกคนว่า เราทุกคนสามารถเข้าหาพระเป็นเจ้าได้ แม้การต้อนรับของพระองค์จะมาในรูปแบบที่หลากหลายที่แตกต่างกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใด ความไว้วางใจในพระเป็นเจ้าเรื่องการช่วยรักษา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับพระองค์ ดังพระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้ หญิงที่เป็นชาวต่างชาติชาวต่างศาสนา มาขอพระเจ้าชวนช่วยรักษาให้บุตรหญิงของเขาให้หายจากโรค และในวันนี้เองพระวาจาของพระเป็นเจ้าเป็นจริงในชีวิตของหญิงคนนั้น และดังนั้นชีวิตของพี่น้องที่รักของทุกคนก็ควรจะเป็นอย่างนั้น การรักษาทั้งกายและใจของเรา ขอให้พระเป็นเจ้าทรงนำทางเราเสมอ ขอวันนี้ขอให้เป็นวันดี และพระเป็นเจ้าทรงนำทางเราทุกคน ขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ